สวัสดีครับ วันนี้มาทดสอบเครื่องกันนะครับ รุ่นนะฮะ BR40 นะครับ ทำไมถึงชื่อรุ่น BR40 นะครับ BR ย่อมาจากแบตเตอรี่ Recovery นะครับ หรือว่า สำหรับใช้ในการฟื้นฟูแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ 40 คือ limit กระแสไว้ที่ 40 แอมป์นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่า เรา เดินกระแสไปถึง 40 แอมป์แล้วเนี่ย มันจะ เกิน 40 แอมป์มันจะตัดเหลือ 20 แอมป์หรือว่าเป็นระบบ protect กระแสนั่นเองนะครับ นะฮะป้องกันเครื่องเกิดปัญหานะครับ แล้วก็ มา ชมกัน นะครับ ก่อนอื่นเปิดเครื่องนะครับอันนี้ผมคีบแบตเตอรี่ไว้แล้วนะครับ ตอนคีบแบตเตอรี่เราก็เช็คปุ่มทุกอย่างนะครับ อยู่ในจังหวะปิดทั้งหมดนะครับ แล้วค่อยคีบขั้วแบตเตอรี่นะครับอยู่ในตำแหน่ง stop ถ้าเราคีบขั้วแบตเตอรี่จะมีเสียงร้องเตือนนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมา แบตเตอรี่มีแรงดันอยู่แล้ว 12.9 นะฮะ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ปกตินะครับ เอามาทดสอบเครื่องเฉยๆนะครับ นะฮะ เราก็ ยกสวิตช์สตาร์ทขึ้นจะมีไฟสีเขียวเรืองๆอยู่ข้างในตรงนี้นะครับ ปรับแอมป์ ขึ้นไปตามที่เราต้องการแบตลูกนี้ 80 แอมป์นะครับ ก็เดินกระแส 8 แอมป์ นะตั้งไว้ 8 แอมป์ ระบบการทำงานก็จะมี slow punch duo punch punch กระแทกแล้วก็ punch ยกนะครับ punch กระแทกเอาไว้กระแทกสำหรับแบตที่ไม่กินแอมป์นะครับ duo punch นี่ก็เอาไว้นวดหรือเคี่ยวกดนะครับ punch ยกก็คือเมื่อกระแทกจนมีกระแส หรือแรงดันคงที่แล้วเราอยากกระแทกต่อเราก็ใช้ punch ยกเลี้ยงกระแสไม่ให้กระแสมันตกลงไปที่ศูนย์นะครับ เวลา จังหวะกระแทกนะครับ นะฮะ slow punch นะฮะเอาไว้ใช้สำหรับเคี่ยวกดใช้ร่วมกับ duo punch ก็ได้นะครับ นะฮะเรามาเปิด punch กระแทกกันนะครับ ตั้งไปที่ตำแหน่ง 12 นาฬิกานะครับ เราก็จะเห็น เข็มกระดิกอยู่นะครับ ระหว่างเลข 8 กับเลข 0 นะครับ พันยกก็คือทำหน้าที่ไม่ให้เข็มลงไปถึงเลข 0 ครับ อย่างเงี้ยเราเลี้ยงไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ เราเลี้ยงไว้ครึ่งหนึ่ง duo punch นี่ก็สามารถใช้ร่วมได้เลยครับ เปิดขึ้นมาก็จะมีแสงสีแดงตรงนี้นะฮะก็คือยืนยันว่าวงจรทำงานนะฮะแอมจะหายไปครึ่งหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าเข็มมันกระดิกไม่ทันนะครับ แต่แอมมันก็ยังจ่ายปกติอยู่ แต่เข็มมันเหวี่ยงขึ้นมาไม่ทัน เพราะว่าจังหวะตัวเนี้ย 10 ครั้งต่อวินาที มันทำให้เข็มกระดิก 10 ครั้งต่อวินาทีนะครับ ต่อไปนะครับ ผมปิด pulse dual pulse กับ pulse กระแทกนะครับอยู่ที่ 8 แอมป์เหมือนเดิมนะครับ ผมเปิด slow pulse นะครับ เราจะเห็น slow pulse วิ่งลงมาที่เราเลี้ยงกระแสพันยกไว้นะครับ นะฮะแล้วก็จะค่อยๆ วิ่งขึ้นวิ่งลงใน slow pulse จะมีความถี่แทรกอยู่ 150 เฮิรตซ์นะครับ นะฮะดูกันชัดเจนสามารถใช้ dual pulse ร่วมด้วยได้นะครับ เราก็จะเห็นเข็มมันกระดิกเป็นจังหวะพร้อมกับเข็มที่เดินเป็นจังหวะ slow นะครับ จะเอาไว้สำหรับเคี่ยวกดนะฮะเคี่ยวกดนานๆนะฮะระบบพวกนี้จะช่วยในการสลายซัลเฟตได้ด้วยนะครับ เวลาที่เราใช้งานเสร็จแล้วนะครับ เราจะหยุดการใช้งานนะฮะเราก็ลด แอมป์ลง นะฮะจนเข็มเหลือศูนย์ปิดทุกอย่างครับ ปิดทุกอย่างลงมาให้หมดนะครับ ปิดทุกอย่างมาให้หมด แล้วก็ปิด stop เราก็ปลดขั้วแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยปิดเครื่องนะครับ วิธีการใช้งานง่ายๆของตัวนี้นะครับ รุ่นท็อปสุดของระบบ Half Wave นะครับ ก็ลองใช้งานกันดูนะครับผม